พวกเราเคยสงสัยกันไหมครับว่า เด็กแบบไหนถึงจะสามารถก้าวเข้าสู่มหาวิทยาลัยระดับโลกหรือ Top U ได้ครับคำตอบก็คือ เด็กที่มีความแตกต่างเฉพาะทาง เด็กที่มีจุดเด่น เด็กที่มีสปอตไลท์ส่อง เด็กที่มีความสามารถพิเศษเท่านั้น ถึงจะสามารถก้าวไปสู่แถวหน้าระดับโลกได้ และถ้าคุณต้องการเปลี่ยนตัวเอง ค้นพบความสามารถค้นพบจุดแข็งของตัวเองนะครับ ผมมั่นใจว่าคอร์ส Roadmap to Top U นะครับจะช่วยเปลี่ยนชีวิตของคุณ และคอร์สนี้นะครับเป็นคอร์สแรกในเมืองไทยที่นำเอากลยุทธ์ทางการตลาดในเชิงของธุรกิจอย่างแบรนด์ ดี เอ็น เอ หรือ The Storytelling นะครับมาปรับใช้กับโลกของการศึกษา เพื่อที่จะสร้างความแตกต่างความโดดเด่นของตัวคุณนะครับให้เรากลายเป็นหนึ่งในผู้ถูกเลือกครับ และการประสบความสำเร็จในโลกของการศึกษาของคุณนะครับจะทำให้คุณมีอนาคตที่ดีโดดเด่นอย่างแน่นอนครับ คอร์สนี้นะครับได้รวบรวมประสบการณ์ทางการศึกษาของผมกว่า สิบ ปีนะครับออกมาเป็น สาม session ใหญ่ๆนะครับโดยจะเป็นในรูปแบบของการเล่าสู่การฟังจากรุ่นพี่สู่รุ่นน้อง เพื่อที่จะสามารถนำไปใช้ได้จริง session ที่หนึ่งนะครับเราจะมาปูพื้นถึงโลกของทุนการศึกษา จะเข้าใจว่าทำไมคนถึงต้องให้ทุน ทุนมีกี่ประเภท และทำอย่างไรเราถึงจะได้ทุน นอกจากนี้เราจะมีการสอนเทคนิคต่างๆนะครับเพื่อที่จะพิชิตทุน ซึ่งยังไม่เคยมีที่ไหนบอกมาก่อนนะครับ จะเป็นแบบรุ่นพี่สู่รุ่นน้องเล่าสู่กันฟัง และเมื่อเราเข้าใจถึงโลกของทุนทางศึกษาแล้ว เราก็จะมาพูดถึง gap year นะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งกลยุทธ์สำคัญ ที่นักเรียนในประเทศพัฒนาแล้วใช้ในการสร้างความแตกต่าง ใช้ในการหาประสบการณ์ชีวิตให้กับตัวเอง ใน session ที่สองนะครับเราจะมาเรียนรู้ถึงคำว่า Top University นะครับว่าต้องทำอย่างไรนะครับ มหาลัยเหล่านั้นถึงจะกลายเป็น Top U ของโลกได้นะครับ เมื่อเราเข้าใจถึงคำว่า Top U ของโลกได้แล้ว เราก็จะมาเริ่มวิธีการทำให้เราสามารถเข้า Top U ได้นะครับ การกรอก Application Form อย่างไรให้โดดเด่น เป็นนักเรียนในแถวหน้า การทำ recommendation letter นะครับ วิธีการเขียน เอส โอ พี เรามีเทคนิคอย่างไรนะครับ เราจะสร้างแบรนด์ ดี เอ็น เอ อย่างไร ให้เรามีจุดเด่นแตกต่างจาก Application Form อื่นๆ หลายร้อยหลายพัน การทำ Future Plan ต่างๆ เขียนอย่างไรให้เป็นนักเรียนที่โดดเด่น และมีศักยภาพที่จะเติบโตไปในเวทีโลกได้ และในส่วนของ session สุดท้ายก็คือ session ที่สามนะครับ เราจะมาขยับจาก Application Form ในส่วนกระดาษ เข้าไปสู่เวทีสัมภาษณ์ซึ่งเป็นด่านสุดท้ายก่อนเข้า Top U นะครับ เราจะได้เรียนรู้การเสริมสร้างบุคลิกต่างๆนะครับ เทคนิคการแต่งตัว โดยนำเทคนิคชูคัตสึของคนญี่ปุ่นนำมา apply ใช้นะครับ และนอกจากนี้นะครับเราจะได้เรียนเทคนิค Storytelling เพื่อนำไปใช้ในการสอบสัมภาษณ์นะครับ โดยในคอร์สนี้จะได้รับเกียรติจากแขกรับเชิญพิเศษนะครับ ซึ่งเป็นเจ้าของรางวัล The Storyteller อันดับหนึ่งจากญี่ปุ่นนะครับ มาพูดคุยให้พวกเราฟัง หากถามว่าคอร์สนี้นะครับเหมาะสำหรับใครบ้างนะครับ ผมขอแบ่งเป็น สาม กลุ่มหลักๆนะครับ กลุ่มแรกก็คือกลุ่มนักเรียนนะครับที่มีความฝันนะครับว่า ในชีวิตนี้เนี่ยเราอยากเข้า Top University ระดับโลกให้ได้สักครั้งหนึ่งนะครับ หรือสำหรับผู้ปกครองเองนะครับที่มองเห็นอนาคตของลูกๆนะครับ อยากที่จะปั้นลูกให้เป็นผู้นำระดับโลก หรือว่าเป็นผู้นำระดับประเทศได้นะครับ หรือคนที่ต้องการฝึกฝนในเรื่องของ skill การสัมภาษณ์นะครับ การเตรียมตัวสอบเข้างานต่างๆนะครับ คอร์สนี้ก็จะช่วยตอบโจทย์ให้กับคุณเหมือนกันครับ หากการเข้ามหาวิทยาลัยระดับโลกหรือ Top U เป็นความฝันของคุณ ผมขอแนะนำคอร์ส Roadmap to Top U ครับ